ตอนที่68ชานเมือง สาวงามข้ามาแล้ว เออว้าย เจ้าเป็นใคร ที่นี่มันคือที่ไหนกัน ข้าคิดขึ้นได้แล้ว เจ้าก็คือหนึ่งในคนที่ลักพาตัวข้ามา ข้าไม่มีความแค้นกับพวกเจ้า ทำไมต้องจับตัวข้ามาด้วย <laughs> หากจะโทษก็โทษเพราะสามีเมิ่งจื้อลั่วของท่านนั่นแหละ ข้าไม่มีความอดทนจะอธิบายเรื่องพวกนี้กับท่านแล้ว ทางที่ดีท่านเชื่อฟังข้าซะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวท่านจะต้องทรมานเอาเนะ ฮะ เจ้าคิดจะทำอะไร ไม่ต้องกลัว ข้าจะอ่อนโยนกับเจ้า ฮะ อย่าเข้ามานะ น้องรอง เจ้านี่ทำตัวหึงกามอีกแล้วหรือ ฮะ ท่านพี่ใหญ่ <laughs> ท่านพี่ก็รู้ว่าข้าเสพติดเรื่องพวกนี้ หญิงงามเช่นนี้ข้าจะอดใจไว้ได้เช่นไร อย่าทำอะไรมั่วๆ หญิงผู้นี้เป็นกุญแจสำคัญในการบิดบังคับเมิ่งจื้อลั่ว หากเกิดความเสียหายอะไรกับนาง เบื้องบนคงไม่ปล่อยพวกเราไปง่ายๆแน่ เจ้าอยากทำให้พี่น้อง อย่างพวกเราลำบากใจเพราะผู้หญิงเลย <laughs> ท่านพี่ใหญ่พูดถูก ข้าจะเชื่อฟังท่านพี่ พวกเราไปพักที่ห้องข้างๆเถอะ พรุ่งนี้เช้ายังต้องออกเดินทางต่อ นางผู้นี้มอบให้พวกลูกน้องจับตาดูก็พอ เมื่อกี้ฉันน่ากลัวยิ่งนะ เฮ้ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ฆ่าคนอย่างนั้นหรือ ไม่ต้องกลัว เขาก็แค่โดนข้าตีจนสลบไปเท่านั้นเอง อย่าให้เขามาขัดขวางเรื่องดีๆของข้า แบบนี้ก็ไม่มีใครมารบกวนพวกเราแล้ว เฮ้เฮ้ สาวงามรีบมาอยู่ในอ้อมกอดของข้าเถอะ ไม่ อย่านะ ช่วยข้าด้วย มาถึงพวกเรามามีความสุขไปด้วยกันเถอะ อ้าออกไปนะ อย่ามาแตะต้องตัวข้า อย่าฆ่าข้า ซูอิน ข้าเอง เฉิน ในที่สุดท่านก็มา <laughs> ข้าคิดว่าจะไม่ได้เจอหน้าท่านอีกแล้ว ชวนข้ากลัวยิ่งนัก ซูอิน ไม่ต้องกลัว มีข้าอยู่ทั้งคน ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น <laughs> ฉัน ขอบคุณท่านยิ่งนัก ข้าจะไม่มีทางให้ใครทำร้ายเจ้าได้เด็ดขาด